สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์หญิงออนอีซูซุคลองเจ็ดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะพามาเปลี่ยนบรรยากาศข้างนอกโชว์รูมมากนะคะ แต่ว่าจะพาไปไหนนะคะ เดี๋ยวรอชมกันนะคะว่าวันนี้นะคะออนจะพาไปเยี่ยมชมที่ไหนกันพาไปทำอะไรกันนะคะโปรดติดตาม
โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดียวนี้
ตอนต่อไปเลยนะจ๊ะ
เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียว เพียง
ก็พามาอยู่ที่คิดการยางนะคะหนองเสือของเรานี่เองนะคะ วันนี้ก็จะพารถลูกค้านะคะ เอารถลูกค้ามาใส่แม็กซิ่งนะคะ แต่งหล่อๆกันไปเลยนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปข้างในเลยค่ะ
เธอนั้นไม่สนใจกันเลย คนอย่างเธอต้องเจอน้ำมันพรายความโสดจะวอดวายถ้าเจอน้ำมันพรายของฉัน เมื่อเธอนั้นไม่รักกันฉันเลยต้องทำแบบนี้ โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดียวนี้เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียวน้ำมันพรายมันดีจริงๆเธอเหมือนโดนสิงเปลี่ยนเป็นคนละคน เธอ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 รักกันที่เวทมนต์หรือว่ารักกันที่ใจ ไอ้หน้าตาฉันมันดูไม่ดีเธอจึงเดินหนีแล้วไม่สนใจ ฉันก็เลยพึ่งของคุณใส เพราะเธอเป็นคนหลายใจคนอย่างเธอต้องเจอน้ำมันพราย คนอย่างเธอต้องเจอน้ำมันพรายความโสดจะวอดวายถ้าเจอน้ำมันพรายของฉัน เมื่อเธอนั้นไม่รักกันฉันเลยต้องทำแบบ จงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดียวนี้เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลง